สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อนางสาวณัฐกิตตามองมูล ชื่อเล่นชื่อครูก้อยใจ เป็นครูอยู่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุทัยธานี ประจำชั้นห้องออทิสติกสอง ห้องเรียนยีราฟค่ะ ประกอบไปด้วยนายธนกิจบุญจันทร์ และนางศศิวิมลปั้นงา วันนี้คุณครูก้อยใจจะมาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะ ทักษะทางสติปัญญา หรือเตรียมความพร้อมทางวิชาการ โดยใช้กิจกรรมสวนสัตว์มหาสนุกค่ะ สื่อที่ใช้ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็จะมีสวนสัตว์จำลองและบัตรภาพสัตว์ต่างๆนะคะ ในสวนสัตว์จำลองนี้นะคะ ก็จะมีรูปภาพสัตว์ เราสามารถเอามาติดตรงนี้ได้นะคะ จะมีรูปวัว มีรูปภาพหมู มีรูปภาพเสือ มีรูปภาพสุนัข มีรูปภาพไก่ มีรูปภาพกบ มีรูปภาพแมว มีรูปภาพช้าง และมีรูปภาพเป็ดค่ะ ในส่วนของบัตรภาพนะคะ บัตรภาพเราก็จะมีรูปภาพต่างๆ ซึ่งจะจับคู่กับในสวนสัตว์จำลองนี้นะคะ ต่อไปเรามาเริ่มกิจกรรมการเรียนการสอนสวนสัตว์มหาสนุกกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกนักเรียนจะต้องรู้กฎกติกากันก่อนนะคะ คุณครูหรือผู้ปกครองสามารถ สอนนักเรียนให้รู้จักรูปภาพสัตว์ต่างๆกันก่อนนะคะ เริ่มแรกเลย อันนี้คือรูปสุนัข รูปภาพนี้คือแมว รูปภาพนี้คือวัว รูปภาพนี้คือเสือ รูปภาพนี้คือกบ ในเมื่อคุณครูและผู้ปกครองสอนนักเรียนให้รู้จักรูปสัตว์ต่างๆแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาเข้าสู่กิจกรรมกันเลยนะคะ คุณครูจะมีบัตรภาพสัตว์ต่างๆอยู่นะคะ คุณครูก็สามารถสอนนักเรียนว่า ให้คุณครูบอกนักเรียนว่าอ่านักเรียน หารูปเป็ด มาติดที่สวนสัตว์มหาสนุก อ่านักเรียนก็จะไปหารูปเป็ด ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง สามารถมาติด อ่าในสวนสัตว์นี้นะคะ ถ้าเด็กๆตอบถูกคุณครู มีการเสริมแรง ปรบมือให้คำชมเชย หรือการให้ขนมได้นะคะ ต่อไป นักเรียนหยิบรูปภาพหมู มาติดตรงสวนสัตว์มหาสนุกกันเลยค่ะ นักเรียนก็จะหยิบรูปภาพหมู ติด ตรงสวนสัตว์มหาสนุก คุณครูและผู้ปกครองสามารถสอนไปเรื่อยๆ จน หยิบรูปภาพสัตว์มาติดให้ครบ แบบนี้กิจกรรมการเรียนการสอนก็จะเสร็จสิ้นกระบวนการค่ะ ในเมื่อคุณครูและผู้ปกครองสอนนักเรียนให้ติดรูปภาพสัตว์จนครบเสร็จแล้วนะคะ ในขั้นสรุปของเรา เราก็จะสรุปอีกครั้งหนึ่ง เราจะถามนักเรียนว่ารูปที่นักเรียนนำมาติดอะค่ะ เป็นสัตว์อะไรเอ่ย ถามให้จนครบเลยนะคะ ค่ะ ประโยชน์ของกิจกรรมนี้นะคะ นักเรียนสามารถรู้จักใช้ทักษะทางสติปัญญาในด้านความจำและทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กในเรื่องของการหยิบจับนะคะ คุณครูหรือผู้ปกครองสามารถต่อยอดใช้กิจกรรมนี้ในเรื่องของการออกเสียง การพูดหรือทักษะทางภาษาได้นะคะ คุณครูหรือผู้ปกครองท่านใดที่สนใจจะยืมสื่อกิจกรรมชิ้นนี้นะคะ สามารถยืมได้ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุทัยธานี สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุน นางจันทนาพลทรัพย์ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุทัยธานี และนางสาวสุจินดามานคอง รองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุทัยธานี ไว้กลับ มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้คุณครูก้อยใจลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ